โอเค สวัสดีครับผม พบกับผมอีกครั้งนะครับกับเพจบ้านสวนแม่วันดีครับ แล้วก็ Smart Farm กับอาจารย์นิกนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ ว่าทางผมทำอะไรไปบ้างนะครับ หลายวันเลยไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ ตอนนี้ที่เห็นมีขึ้นมาเห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมก็ทำซุ้มไม้ไผ่นะครับ เพื่อจะปลูกพวกไม้เลื้อยนะครับ เป็นพืชผักสวนครัว เช่นพวกบวบพวกฟักอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วช่างทำได้สวยมากนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้านู้นนะครับ ก็กำลังทำซุ้มไม้เลื้อยที่หน้าประตูทางเข้า บ้านนะครับ อันนี้ก็จะทำเป็นซุ้มไม้เลื้อย ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับ ว่าวันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณนะครับที่ยัง รอต้นไม้ขึ้นอยู่นะครับ นี่ก็ยังมีต้นไม้ที่ อาจจะ ต้องรอเวลานิดนึงให้เขาปรับตัวนะครับ เข้ามาลงต้นใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นสะพานนะครับ สีฟ้าๆนะครับ ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ผมจะต้อง ดูแลต้นไม้นะครับ ให้เขา ไม่ตายแล้วกันพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ปัญหาสำคัญที่สุดเนี่ยที่ ปลูกต้นไม้ครั้งนี้นะครับ ได้เรียนรู้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยมันเป็นดินเหนียวเป็นดินท้องนา เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาก็คือว่าเวลาเราทำเนี่ยนะครับเราปลูกต้นไม้เนี่ยการให้น้ำเนี่ยต้องระวังมากๆเลยทั้งที่น้ำผมสมบูรณ์นะครับถ้าเห็นนะครับ แล้วก็มีระบบ การวางน้ำอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเช้าก็จะลด 8:30 ช่วงแรกเนี่ยนะครับ ผมไม่รู้นะครับผมก็กลัวว่าน้ำจะ ไม่พอกับทางต้นไม้นะครับ ผมก็ตั้งเวลาไปลดประมาณ 5 นาทีนะครับ ปรากฏว่าตามที่เห็นนะครับต้นไม้บางต้นนะครับเขาก็ไม่ได้ชอบน้ำมากนักนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาสำลักน้ำนะฮะตอนนี้ก็เลยต้องปรับใหม่นะครับ เป็นลดเหลือแค่ประมาณ 3 นาทีนะครับ อันนี้ก็บางต้นก็เขาทนน้ำได้เขาก็โอเคนะครับ แต่บางต้นเขาทนน้ำไม่ได้อย่างต้นมะยงชิดเนี่ยครับ ผมรดทุกวันนะช่วงนั้นนะครับ 5 นาทีก็ตายไปเลยตอนนี้ก็มาปลูกใหม่นะเอาต้นใหม่มาแทนนะครับ สุดท้ายแล้วสรุปก็คือว่า ถ้าเราใช้ปลูกที่ดินเหนียวเนี่ยนะครับ ต้องคอยดูระวังนะครับ เพราะว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องของการรดน้ำมากเพราะดินมันจะอุ้มน้ำนะครับ อันนี้ก็ได้เรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนวิธีการรดน้ำของผมก็คือว่าผมก็เลยต้องปรับแบบทุกวัน นะครับ ตอนเดิมก็คือทุกวันนะครับ 8:30 ถึง 8:35 ก็คือ 5 นาที ผมก็ปรับเป็นตอนนี้ปรับเป็นวันเว้นวันแล้วนะครับ ก็จะลดจาก 5 นาทีมาเหลือ 3 นาที เพราะว่าเมื่อเราเอามือไป แตะนะครับ หรือไปอังที่ ต้นไม้ที่ดินนะครับ เราจะเห็นว่าวันหนึ่งก็ยังมีความชื้นอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปว่าก็ไม่ควรรดทุกวันนะครับ ก็ควรจะต้องดูหน้าดินด้วยนะครับ ว่าถ้าหน้าดินมันยัง ชื้นอยู่เนี่ยนะครับ เรารดไปอีกนะครับแล้วดินเนี่ยมันอุ้มน้ำนะสุดท้ายแล้วรากเขาจะเน่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยปรับวิธีการรดน้ำของผมใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ปรับเป็นวันเว้นวันนะครับ แล้วจาก 5 นาทีต่อวันตอนเช้าก็จะเหลือแค่ 3 นาทีนะครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะโอเคเหมาะสมที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นการทำเกษตรมันจะต้องขึ้นอยู่กับการดู การปรับเปลี่ยนด้วยนะครับ อาการของต้นไม้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ต้นพวกนี้นะครับ ต้นที่ทนมากที่สุดนะต้องบอกเลยว่าตอนนี้ครับก็คือต้นลำไยนะครับลำไยนี่ผมลงมาแค่ประมาณ อาทิตย์กว่าๆปุ๊บเขาก็ปลิใบเลยนะครับ อันนี้คือถือว่าเขาทนมากนะครับ แล้วข้างหน้านู้นถ้าเราเห็นนะครับ ก็คือ ต้นบอนกระดาษเห็นไหมครับ ผมลงแค่ไม่กี่วัน ก็ เขาก็ฟื้นแล้วเหมือนกันแปลว่าเขาชอบน้ำมากนะครับ อันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จาก การปลูกต้นไม้ในครั้งนี้นะครับ ก็โอเคครับ ก็มาอัปเดตข้อมูลนะครับกับเพจ บ้านสวนแม่วันดีนะครับ แล้วก็ Smart Farm กับอาจารย์นิกนะครับเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตต่อนะครับ ตรงนู้นผมก็มาลงเจ้าตัว Bird of Paradise นะครับ หลายต้นเลยนะครับ ก็ถ้ามันโตแล้วก็คงจะสวยงามมากนะครับ ก็รอต้นไม้โตนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะร้อนหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ที่แน่ๆเราได้เห็นสะพานที่ผมให้ช่างเขาทำเรียบร้อยแล้วนะครับ สีฟ้านะครับ ก็สวยสดใสนะครับ กับทรงคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับ ก็ทำซุ้มไม้เลื้อยนะครับ หน้าประตู แล้วตอนนี้ก็มี พืชผักสวนครัวนะครับ ที่เป็นไม้เลื้อยพวกบวบพวกฟักน้ำเต้าอะไรต่างๆผมก็จะปลูกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จากผมนะครับ บ้านสวนแม่วันดี และก็ Smart Farm กับอาจารย์นิกครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ